เฮามาอาศัยเพิ่นอยู่แล้วเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิได้อาศัยเฮานำวัดวาอารามศาสนาบ่ได้เฮ็ดหยังหลายก็เฮ็ดดีกับตัวเจ้าของ อย่าขาดกิจวัตร10อย่างผมเฮ็ดป้ายบักใหญ่ เพราะว่าผมเห็นคุณค่าของกิจวัตร10อย่าง ถ้าสงสัยอย่างไปเบิ่งก็ได้ครับอานิสงส์มันมีหยังเนี่ย ประโยชน์ที่เราสิได้รับจากการกระทำของเราแต่ละอย่าง ให้มันเห็นอานิสงส์ให้มันเห็นประโยชน์คือเรากินข้าวครูบาอาจารย์ กินเข้าไปเนี่ยมันสิอิ่ม มันสิอิ่มอานิสงส์ของการกินข้าว เห็นอานิสงส์ของการดับเวทนาที่มันเกิดขึ้นจากความหิว แล้วเราสิเป็นบุคคลที่ได้ประโยชน์ อย่างมากมายมหาศาล แล้วก็อย่าไปเอาผู้อื่นมาเป็นเครื่องวัด หนึ่งอย่าเอาผู้อื่นมาเป็นเครื่องวัดเจ้าของ สองอย่าเอาผู้อื่นมาเป็นอุปสรรคในการทำความเพียร อย่าเอาผู้อื่นมา